ในสมัยสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หลังจากทรงประกาศอิสรภาพจากพม่าแล้ว พระองค์ได้รวบรวมกำลังบ้านเมืองจนเข้มแข็ง และหันไปจัดการกับเขมร ซึ่งในสมัยนั้นเรียกกรุงกัมพูชาว่า กรุงศรีสัตนาคนหุต หรือบางพงศาวดารเรียกสั้นๆว่ากรุงกัมพูชา มีราชธานีอยู่ที่เมืองละแวก พงศาวดารไทยระบุว่าในปีพุทธศักราช สองพันหนึ่งร้อยสามสิบหก คริสต์ศักราช หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบสาม หลังศึกยุทธหัตถีไม่นาน พระนเรศวรยกทัพไปตีเมืองละแวก โดยเส้นทางผ่านดินแดนแถบชายฝั่งตะวันออกทั้งเมืองปราจีนบุรี เมืองนครนายก เมืองพระตะบอง และเมืองกำพงสปือก่อน จะไปล้อมราชธานีเขมร ในที่สุดกองทัพอยุธยาเข้ายึดกรุงละแวก ได้สำเร็จกษัตริย์เขมร ในเวลานั้นคือพระศรีสุพรรณภาธรต้องหลบหนีทำให้กัมพูชาตกอยู่ใต้อิทธิพล อยุธยาอยู่ช่วงหนึ่ง เหตุการณ์นี้สะท้อนให้เห็นว่าสมัยนั้น เอเชียตะวันออกเฉียงใต้เต็มไปด้วยการแย่งชิงอำนาจระหว่างกรุงศรีอยุธยา กรุงหงสาวดี กรุงละแวก ใครเข้มแข็งกว่า ก็ขยายอำนาจครอบครองบ้านเมืองรอบข้าง ซึ่งการที่พระนเรศวรตีได้ เมืองละแวก ก็เป็นหมากสำคัญที่ทำให้สยามมีอำนาจเหนือภูมิภาคนี้ชั่วระยะเวลาหนึ่ง